อันนี้ขาเสียเด้อกองเสียเด้อเนี่ยเด้อ <laughs> มามื้อนี้ห้ามาเบิ่งอันเขาแข่งกีฬากัน ห้องแข่งห้อง อ่ะลุ้นกันเลย ห้องหยังกับห้องหยัง น่ะสองสามกับหนึ่งสี่ เออห้องสองสามกับหนึ่งสี่ พุ่นกองเสีย กองเสีย สองสามครั้งมีหมดเลย อ่ะพามาเบิ่ง มาแล้ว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  มาแล้ว หางหางนี้ห้องอย่างหนึ่งสี่ สองสามหางนี้สองสาม สองสามหนึ่งสี่ ขั้นกันปีหนึ่ง บ่มานะกดนี้เลยอันนี้ห้องใหญ่เด้
ไอ้สมันวะ
พูนเขาเอิ้นไปพูน
ไอ้แม่
อันนี้กักเดี้ยงยามมือโกน มือโกนห้องสองสามเนาะ เออสองสาม บัตรนี้บ่มาทางนี้เลย เอาแล้วเอาแล้วมาแล้วมาแล้ว อ้าว <laughs> ฟาว ฟาวนี่ ฟาว โอ้ฟาวอันนั้นฟาวห้อง หนึ่งสี่ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว เออ สาว โอ้กองเสียบัดเนี้ย เสียห้องแล้ว <laughs> เสียบัดห้องนี่ ทางเฮิงที่หนึ่งสี่ติ <laughs> ตายผู้เสียก็ได้บ่ฮู้ท้องได้บ่ท้องได้ ลงไปแล้วลงไปแล้ว <laughs> โอ้ยหุ่นน้อยนึงอะ <laughs> เบิ่งนักกีฬาเด้ <laughs> อันนั้นหมอหนึ่ง นี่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 น้อยนึงอ่ะนี่ <laughs> ฟู้หนักเลย หุ่นเสียงกองเชียร์หุ่น ออกอีกแล้ว
มาสัมพันธ์เขาซ้อมบอลเนื้อสาวหลายก็ ไปเบิ่งเขาซ้อมฟ้อนแน่นอน
โอ้ยแล้วเท่านั้น เปิดเฮงแล้วว่ะ
นอน
มาเข้าที่หมดแล้ว มาแล้ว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  <laughs>